กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Brightsky BSK นะคะ ปรบมือ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Minecraft กันต่อเลยนะคะ ซึ่ง part นี้ก็จะเป็น part ที่สองแล้วนั่นเองนะคะ งั้นเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มเล่นกันเลย ซึ่งเดี๋ยวครั้งนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยไปตกปลานะคะ แล้วก็ไปเอ่มสร้างบ้านต่อให้เสร็จนั่นเองเนาะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราอาจจะพาทุกคนนะคะ ไปผจญภัยค่ะ เพื่อที่จะหาของมาตกแต่งบ้านเรานั่นเองนะคะ ซึ่งจาก part ที่แล้วนะคะที่ บ้าน โอ้ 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 จาก part ที่แล้วนะคะที่บ้านเราเนี่ยได้สร้างขึ้นมาอ่าประมาณนึงนะคะ ก็คืออาจจะมีลานจอดรถตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นอืม ตัวบ้านนะคะที่สูงๆขึ้นมาตรงนี้นั่นเองเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะใส่ประตูเข้าไปก่อนเลยนะคะ เพื่อให้มันดูเหมือนบ้านสักนิดนึงก่อนนะคะ <laughs> เพราะตอนนี้แบบรูปร่างลักษณะมันนี่คือแบบจะเรียกบ้านได้ไหมเนี่ย อ่าวางประตูไว้ตรงนี้เรียบร้อยค่ะทุกคน นี่โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปหาของกันต่อเลยนะคะ เพื่อที่จะมาสร้างบ้านต่อนะ เอ่อสิ่งที่เราอยากใช้นะคะมาทำเป็นวัสดุในการทำบ้านครั้งนี้นะคะ เราคิดว่าเราอยากใช้ อิฐค่ะ แต่ว่าในการทำอิฐหรือปูนเนี่ยมันน่าจะต้องใช้ clay ใช่ไหมคะทุกคน ซึ่งเราต้องมา หา clay ใช่ไหม ในการขุดแล้วก็ทำไปทีละนิด ซึ่งมันจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะทุกคนเอ่ม <laughs> นิดนึง <laughs> จริงหรือเปล่า นี่นะคะคือหน้าตาของ clay นะคะที่ อุ๊ยอุ๊ย ที่เราจะใช้มาทำบ้านเองนะคะ นี่ แล้วซึ่ง limit นะคะ มันก็คือเราต้องอยู่ในน้ำนั่นเองอุ๊ <gasps> ตอนนี้จะมืดแล้ว กลับบ้านกันก่อน กลับบ้านกันก่อนนะคะ มันจะมืดแล้ว กลับบ้านกันก่อน เราเราจะไม่เอาแบบคราวที่แล้วแล้วนะคะ ที่แบบ โอ้โห มหกรรมนะคะ มหกรรม monster นอนกัน นอน ชุม yes แล้วครั้งจากครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ ที่แบบว่ามี monster เกิดขึ้นมาแบบรอบบ้านเราเลย เรารู้สาเหตุแล้วค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ติด torch ไว้นั่นเองทุกคน ซึ่งครั้งนี้นะคะ เราก็เลยได้ติด torch ไว้ประมาณรอบบ้านเลยค่ะ เลยทำให้เอ่อ monster เนี่ยมันไม่ค่อยมาเกิดแล้วก็มาฆ่าเราแล้วนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวแทนที่เรานะคะจะเสียเวลาไปกับการขุด clay นะคะ ตอนนี้เราคิดว่าเรานะคะควรจะไป ผจญภัยนะคะ แล้วก็หาของมาตกแต่งบ้านกันดีกว่านั่นเอง ตอก <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเดินไปทางเป็นทิศตะวัน ตะวันอะไรวะเนี่ย ตะวันตกเฉียงใต้ หรือเปล่า <laughs> ทำไมต้องเหน่อด้วย เรานะคะจะพยายามหาเป็นเอ่อดอกไม้หรือว่าพืชนะคะ เพื่อจะเอามาตกแต่งนะคะ โดยที่ <gasps> ทุกคนเห็นอะไรนั่นไหม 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 <gasps> ดูเหมือนเราจะเจอของดีเข้านะคะ นั่นก็คือ village นะคะ หมู่บ้านนั่นเอง ว้าว ซึ่งเอ่อหมู่บ้านพวกนี้ก็จะเป็นของ villager ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะโดนขโมยของทุกครั้งเลยใช่ไหม อ่ะ เรารู้อยู่แต่ว่า ทางนี้เราเราจะเราจะไม่ทำนะคะ เราจะไม่ทำเพราะว่าเราจะมาดู อ่ะ เราจะมาเราจะมาเก็บเก็บเกี่ยวผลผลิตของเขาเฉยๆนะคะ เก็บเกี่ยวผลผลิตบางส่วนนะคะ บางส่วน เอาไปปลูกที่บ้านเรานะคะ <laughs> นี่ สำรวจสำรวจ โอ้ มีน้ำตก ดีนะคะ แล้วก็มีฟางข้าว นี่สามารถเอาไปตกแต่งบ้านเราเลยนะเนี่ย ฟางข้าวสักสองอันก็แล้วกัน อืม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น อ่า เป็นอะไรอย่างงี้ รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็น อ๋อ ตอนแรกก็คิดว่าตรงนี้เป็นเหมือง แต่ไม่ใช่ โอเค แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ อะไรสักอย่างนะคะ แต่เราจำไม่ได้เหมือนกัน อึ๊บ มีอะไรอีกไหม โอ้โห แต่หมู่บ้านนี้อยู่กลางน้ำเลยทุกคน มัน มันดีนะ มันสวยดีด้วย เออ ลองสำรวจในบ้านบ้างดีกว่ามา อืม ว้าว มีของด้วย โอเค ปิดประตูให้ ไหนดูอีกสิ ที่นี่มีอะไร อืม เป็นมันนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อดีกว่า มีแกะขนสีดำด้วย มีดอกไม้สีเหลืองนะคะ แต่ดอกไม้สีเหลืองดูเหมือนว่าที่แถวบ้านเรานะคะ จะมีแล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะไม่เก็บไปนั่นเองเนาะ เดินต่อไป เดินต่อไป เดินต่อไปเรื่อยๆ เดิน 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 ถ้าเรากลับบ้านไม่ได้อะ อุ้ย ตอนแรกก็เครียดอยู่นะทุกคน แต่พอมาเจอลามาแล้วมันหายเครียดเลย ลามาฮะ เจ้าคือลามาใช่ไหม ฉัน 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 อุ๊ย มันเขียนว่าอะไร <gasps> ฉันสามารถขี่มันได้ Oh my god แต่เราไม่สามารถบังคับมันได้นะคะ เราต้องแบบว่าเหมือนรับเลี้ยงมันก่อนนะคะ อ่า บ้านเราอยู่ทางนี้ โอเค เราน่าจะพอจำทางกลับบ้านได้อยู่นะ งั้นเราเดินตรงไปกันดีกว่า จะได้เห็นอะไรไหมนะ จะได้เจออะไรไหมนะ อืม ว้าว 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 ดูเหมือนตรงนี้จะเป็นน้ำตกนะคะ แล้วก็ดูเหมือนจะลงไปลึกมากด้วย แต่ก็อาจจะไม่ได้ลึกขนาดนั้น ว้าว เราคิดว่าเราลงไปสำรวจได้ค่ะทุกคน โอ้ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น ว้าว มันเป็นเหมืองอะทุกคน มันเป็นเหมืองเลยนะเนี่ย แล้วลึกมาก ลึกมากที่แปลว่าลึกมากอะ เรายังขอตัว <laughs> ไม่ลงไป โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไม่ลงไปดีกว่านี่ดีกว่านะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานมากนะกว่าจะขึ้นมาได้กว่าจะ อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ อ๋อ ข้างหลังเรามีเหมืองยักษ์ แล้วก็มีวิลเลจใช่ไหม อ่า งั้นเดี๋ยวเราต้องลองสำรวจรอบๆเพิ่มเติมค่ะทุกคน อันนี้เราขึ้นมาภูเขาข้างบ้านนะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนไปมาก อืม โอ้ my god ตอนนี้เราหิวอีกแล้ว อืม มีอาหารไหมอะ มีปลาอยู่ทุกคน แต่เป็นแบบปลาดิบ <laughs> กินแตงโมดีกว่า โอเค ตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นที่กว้างนะคะ ที่แบบโล่งๆเลยเนาะ อ๋อ โอเค ตอนนี้เราน่าจะ ตอนนี้เราน่าจะเดินสำรวจรอบๆบ้านนะคะ เอ่อ ทุกทิศแล้วนะคะ ซึ่งโอเค ก็ดีอยู่นะคะทุกคน แต่ว่า part นี้เราก็ยังไม่ได้ <laughs> สุดท้ายเราก็ยังไม่ได้ เอิ่ม สร้างบ้านเพิ่มเติมนะคะ แต่เราได้ไปสำรวจรอบบ้านมาแล้วนะคะ ซึ่งก็ดีอยู่นะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวครั้งหน้านะคะ part หน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านให้เสร็จกันค่ะทุกคน เพราะว่าสรุปคือไปเดินเล่นมาแล้วก็ทำอะไรมาไม่รู้นะคะ มัวแต่ไปเดินเรื่อยเปื่อย สุดท้ายก็เลยไม่ได้สร้างบ้านเลยค่ะทุกคน อื้อหือ เศร้ามากเลยชีวิต โอเคค่ะทุกคน งั้นก็แล้วก็ขอจบ part นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบเราให้เราเล่นเกมแบบนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์หรือคอมเมนต์มาก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจมาเล่นเกมด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Call of Duty หรือเกมต่างๆเนี่ย ก็สามารถมาจอย Discord ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เอ่อ ซึ่งก็จะมีกันทุกวันเสาร์ตอนเย็นนั่นเองนะคะทุกคน และก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ อ่า หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย